นะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์กันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ซึ่งเมล็ดองุ่นก็จะมีสารไบโอฟลาโวนอยด์สารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญที่ได้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และมากกว่าวิตามินอีถึง 50 เท่าด้วยกันค่ะ และเมื่อไบโอฟลาโวนอยด์ทำงานร่วมกับวิตามินซีก็จะช่วยเสริมให้สารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพสูงขึ้นไปอีกค่ะ เตรียมหน้าสวยใสรอได้เลยค่ะ เพราะการทำงานร่วมกันช่วยทั้งในเรื่องของการหมุนเวียนเลือดที่ดี ช่วยให้ผิวสดใส ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวฟูนุ่มนะคะ ลดความเสื่อมของอิลาสติน ช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวของเรา และที่สำคัญนะคะ บอกลาจากผิวอักเสบและสิวเรื้อรังได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆ เคล็ดลับความสวยแบบนี้ เพียงแค่เพื่อนๆเลือกโปรฟลาโวนอลจากยูซานาไปดูแล ก็จะได้ทั้งผิวสวยและแถมสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ